ในวัยเด็กของหลายๆคน คงเคยคิดฝันว่าจะขุดพบขุมทรัพย์อย่างพวกเหรียญเงิน ทองคำ หรือทรัพย์สมบัติต่างๆ แต่พอโตขึ้นมาถึงรู้ว่า ความคิดพวกนั้นมันช่างเพ้อฝันสิ้นดี แต่คุณไม่รู้หรอกว่าในบางครั้ง พวกเราก็มีโอกาสไปเจออะไรที่ล้ำค่า และน่าสนใจได้ค่ะ อย่างเช่นบุคคลเหล่านี้ที่บังเอิญไปเจออะไรแปลกๆชวนตะลึงเข้าให้ แถมยังเป็นที่สวนหลังบ้านของพวกเขาเองอีกด้วย ส่วนจะเป็นอะไรบ้าง ลองไปชมกันค่ะ ชายผู้โชคดี พบก้อนทองคำหนัก สามจุดเจ็ดหนึ่ง กิโลกรัม ที่สวนหลังบ้านของเขาค่ะ เหรียญเงินตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ส่วนคนนี้เจอซากรถจิ๊ปเก่าในสวนที่เขาปล่อยทิ้งไว้ค่ะ กระป๋องเซเว่นอัพรุ่นเก่ากึก อายุ ห้าสิบห้า ปี ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ หญิงคนหนึ่ง พบฟันของฉลามยักษ์เมกาโลดอน ในขณะที่กำลังทำความสะอาดสวนของเธอค่ะ คู่สามีภรรยาที่พบแจกันเก่าๆ ที่บรรจุเหรียญทองเอาไว้ ซึ่งมีมูลค่าราว สิบ ล้านเหรียญ หรือประมาณ สามร้อยสี่สิบห้า ล้านบาทค่ะ รถเฟอร์รารี่ถูกขุดพบในสวนหลังบ้านของชายคนหนึ่ง ภายหลังพบว่ามันถูกฝังมานานกว่า สาม ปี โดยหัวขโมยคนหนึ่งค่ะ หินแร่ประหลาดที่ถูกพบโดยสองสาวพี่น้องค่ะ คนอื่นขุดพบแต่ของดีๆ แต่ชายผู้โชคร้ายคนนี้ขุดพบระเบิดจำนวนมาก ในขณะที่เขากำลังทำสวนค่ะ แผ่นทองคำโบราณที่ถูกขุดพบในบ้านของชายคนหนึ่ง ในช่วงศตวรรษที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ค่ะ ส่วนชายคนนี้พบแผ่นอักษร สิบสอง ราศีโบราณ ที่ไม่รู้ว่ามาอยู่นี่ได้ยังไงค่ะ ขุมทรัพย์ที่มีอายุกว่า หกร้อยห้าสิบ ปี ถูกพบโดยชายคนหนึ่งในออสเตรียค่ะ ส่วนคนนี้พบกัญชาที่ถูกซ่อนไว้ มีมูลค่าราว หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน เหรียญ หรือประมาณ หก ล้านบาทค่ะ ส่วนนี้คือดอกไม้สองสีที่หายากสุดๆค่ะ ฟอสซิลปลาวาฬอายุราว สิบสี่ถึงสิบหก ล้านปี ถูกพบในสวนหลังบ้านของชายคนหนึ่งค่ะ